สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเครื่องมือตัวหนึ่งที่ โอ้โหกำลังเปลี่ยนโลกของการสร้างสรรค์ไปเลย นั่นก็คือ Midjourney ครับ ตัว AI สร้างภาพที่แบบเปลี่ยนจินตนาการของเราให้กลายเป็นภาพจริง ๆ ได้
ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ จะเป็นยังไง ถ้าทุกอย่างที่เราคิดในหัวเนี่ย ปลิ้ง กลายเป็นภาพสวยๆ ออกมาได้ในเสี้ยววินาที วันนี้แหละครับ เราจะมาดูกันว่าเทคโนโลยีสุดล้ำที่ว่าเนี่ยมันทำเรื่องแบบนี้ให้เป็นจริงได้ยังไง
โอเค สำหรับวันนี้เราจะไล่ดูกันไปทีละสเต็ปเลยนะครับ เริ่มจาก Midjourney มันคืออะไรกันแน่ แล้วมันทำงานยังไง มีเทคนิคขั้นสูงอะไรให้เล่นบ้าง แล้วคนเขาเอาไปใช้ทำอะไรกันจริง ๆ จังๆ และสุดท้ายถ้าใครฟังแล้วอยากลองเล่นบ้าง จะเริ่มยังไงดี เอาละครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลย Midjourney มันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆเลยนะ ลองนึกภาพว่าเรามีศิลปินดิจิทัลส่วนตัวอยู่ในมือ ที่พร้อมจะวาดทุกอย่างที่เราสั่งได้ทันที มันจะเจ๋งขนาดไหน
ถ้าจะให้นิยามแบบชัดๆ นะครับ Midjourney ก็คือบริการ Generative AI ตัวหนึ่งนี่แหละ ที่หน้าที่ของมันก็คือ สร้างภาพ แค่เราพิมพ์คำอธิบายสิ่งที่เราอยากเห็นลงไป ที่เขาเรียกกันว่า prompt นะ แล้วเจ้า AI ตัวนี้ก็จะเสกภาพที่มีความละเอียดสูงปรี๊ดออกมาให้เลย ทั้งสวยทั้งสมจริงอย่างกับตาเห็นเลยล่ะครับ
ทีนี้คำถามต่อมาคือ แล้วมันทำได้ยังไง เบื้องหลังความมหัศจรรย์นี้เนี่ย แค่ตัวอักษรไม่กี่คำ มันกลายมาเป็นภาพศิลปะสวยๆ ได้ยังไงกันนะ เรามาแง้มดูกลไกหลักของมันกันดีกว่าครับ
เอาจริง ๆ นะครับ ขั้นตอนหลักๆ ของมันน่ะง่ายมากๆ เลย มีแค่ 3 สเต็ปเอง 1. เขียน prompt หรือก็คือคำสั่งที่เราอยากได้ 2. รอแป๊บหนึ่งให้ AI มันสร้างภาพออกมาให้เราเลือกดู 4 แบบ และ 3. พอได้ภาพที่ถูกใจแล้วก็เลือกภาพนั้นล่ะครับ เพื่อเอาไปทำต่อ
โอเค พอเราได้ภาพที่ใช่เลยจาก 4 แบบแรกมาแล้วนะครับ สเต็ปต่อไปที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือการ upscale ครับผม คำนี้จำไว้เลยนะ มันคือการสั่งให้ AI เนี่ยขยายร่างภาพนั้นออกมาเป็นเวอร์ชันเต็ม ที่มีความละเอียดสูงสุด คมชัดทุกอณูเลย นี่แหละครับ ดูความแตกต่างสิครับ ชัดเจนมาก ๆ เลยนะ จากภาพตัวอย่างเล็ก ๆ ในกรอบสีภาพตอนแรก พอกด upscale ปุ๊บ โอ้โห กลายเป็นผลงานศิลปะชิ้นเอกเลย รายละเอียดนี่มาเต็ม คมกริบเลยครับ
แต่ถ้าภาพแรกมันยังแบบเกือบดีแล้ว แต่ยังไม่โดนใจ100%ล่ะ จะทำยังไงดี ไม่ต้องเริ่มใหม่นะครับ เพราะมันมีฟีเจอร์เด็ดที่ชื่อว่า Variations มาช่วยเราตรงนี้แหละครับ
แล้วดูผลลัพธ์ของมันสิครับ นี่คือพลังของการต่อยอดไอเดียเลยนะ คือแทนที่เราจะต้องไปนั่งคิด prompt ใหม่ทั้งหมดเนี่ย เราก็แค่เอาภาพเดิมที่เราชอบนั่นแหละเป็นตัวตั้งต้น แล้วสั่งให้ AI ช่วยคิดทางเลือกใหม่ๆ ออกมาอีก 4 แบบที่สไตล์คล้ายๆเดิม แต่มันจะมีรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆที่ต่างกันไป เจ๋งมาก เอาล่ะครับ หลังจากเรารู้พื้นฐานการสร้างภาพ การ upscale การทำ variation ไปแล้ว ทีนี้เราจะไปดูอะไรที่มัน advanced ขึ้นไปอีกขั้นกัน มาดูกันว่ามีเครื่องมืออะไรบ้างที่จะช่วยให้เราปรับแต่งผลงานได้แบบเป๊ะอย่างที่ใจคิดเลย โอ้โห แล้วเครื่องมือขั้นสูงนี่มีให้เล่นเพียบเลยนะครับ อย่างเช่น parameters ที่เราใช้กำหนดค่าเฉพาะเจาะจงได้เลย เช่น อยากได้ภาพสัดส่วนเท่าไหร่ หรือ region editing ที่แบบแก้ไขภาพเฉพาะจุดได้เลยนะ ไม่ต้องแก้ทั้งภาพ มี Remix Mode ที่ให้เราแก้ prompt เดิมเพื่อสร้าง variations แบบใหม่ๆ หรือจะใช้ image prompts คือเอาภาพอื่นมาเป็นแรงบันดาลใจก็ได้ แล้วที่เด็ดสุดๆ คือ Omni Reference ที่ช่วยคุมให้ตัวละครของเราหน้าตาเหมือนเดิมในทุกๆ ภาพ โอ้โห ควบคุมได้เยอะมาก ยังไม่หมดนะครับ Midjourney ยังมีโหมดการสร้างภาพให้เราเลือกใช้ตามสถานการณ์ด้วยนะ หลักๆก็จะมี Fast Mode อันนี้ก็ตามชื่อเลยครับ เร็วปรี๊ด แต่ก็จะใช้โควต้า GPU ที่เรามีต่อเดือนไป ต่อมาคือ Relax Mode อันนี้จะช้าลงมาหน่อย แต่ข้อดีคือ สร้างได้ไม่อั้นเลย ไม่จำกัดจำนวน และสุดท้ายคือ Stealth Mode อันนี้สำหรับคนที่ต้องการความเป็นส่วนตัวสุดๆ ภาพที่เราสร้างจะไม่มีใครเห็นเลยครับ เหมาะสำหรับงานที่เป็นความลับ โอเค พอเรารู้จักเครื่องมือและความสามารถของมันกันพอสมควรแล้ว ทีนี้มาดูของจริงกันบ้างดีกว่า ว่าในโลกธุรกิจ ในโลกการทำงานจริง ๆ เนี่ย เขาเอา Midjourney ไปใช้ทำอะไรกันบ้าง จะบอกว่า Midjourney ไม่ได้ถูกใช้แค่ในหมู่ศิลปิน หรือคนทำงานอาร์ตเท่านั้นนะครับ แต่มันกำลังเข้าไปมีบทบาทในหลากหลายวงการเลย ไม่ว่าจะงานออกแบบ การตลาด การสร้างแบรนด์ ไปจนถึงวงการบันเทิงอย่างเกม หรือภาพยนตร์ หรือแม้กระทั่งใช้ในด้านการศึกษาเพื่อหาแรงบันดาลใจใหม่ๆ ก็ยังมีเลยครับ ยกตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆ เลยนะ ในวงการการตลาดเนี่ย ตอนนี้หลายแบรนด์ใช้ Midjourney สร้างภาพสวยๆ unique unique สำหรับลงโซเชียลมีเดียหรือทำแคมเปญโฆษณาไปเลย โดยที่ไม่ต้องไปจ้างทีมถ่ายภาพ จัดกองถ่ายใหญ่โตเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ประหยัดทั้งเวลา ทั้งงบประมาณไปได้เยอะเลย ส่วนในวงการบันเทิงนี่ก็ใช้กันเยอะมากครับ โดยเฉพาะในการออกแบบ concept art ช่วงแรก ๆ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบหน้าจอตัวละคร ฉากในเกม หรือภาพบรรยากาศสำหรับหนัง คือมันช่วยให้ทีมเห็นภาพตรงกันได้เร็วมากๆเลยนะ ซึ่งมันสำคัญสุดๆ ในขั้นตอนการพัฒนาเลยล่ะครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วครับสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย น่าสนใจมาก อยากลองเล่นบ้าง จะต้องเริ่มยังไง มาดูกันเลยครับ วิธีการเริ่มต้นก็ไม่ซับซ้อนครับ ตอนนี้เราสามารถเข้าไปใช้งานได้ผ่านโปรแกรม Discord หรือจะเข้าผ่านหน้าเว็บใหม่ของเขาโดยตรงเลยก็ได้ แต่ต้องบอกกันตามตรงก่อนว่า Midjourney เนี่ยเขาต้องสมัครสมาชิกแบบจ่ายเงินนะครับ ซึ่งก็จะมีแพ็กเกจให้เลือกหลายระดับเลย แล้วแต่ว่าเราจะใช้งานหนักเบาแค่ไหน และก่อนจะจากกันไปวันนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดข้อหนึ่งครับว่า ในวันที่ AI มันสามารถสร้างสรรค์ผลงานได้แบบไร้ขีดจำกัดขนาดนี้ แล้วบทบาทของมนุษย์เรา บทบาทของศิลปินและนักสร้างสรรค์อย่างพวกเรา มันจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนกันแน่